บุคคลไม่ควรเศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งภายนอกทั้งหลายที่มันผ่านพ้นไปแล้ว มันหมดไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด จากความเดิมตอนที่แล้ว นางเปรตได้เดินทางมาขอส่วนบุญ ส่วนกุศลจากพระเถระ พระสารีบุตรได้สดับดังนั้นแล้ว ในวันรุ่งขึ้น จึงเล่าเรื่องให้พระเถระทั้งสามรูปทราบ จากนั้นก็ไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ไปถึงพระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาเห็นพระเถระมาพร้อมกันอย่างนั้น จึงได้ตรัสถามถึงสาเหตุของการมาพร้อมกัน พระเถระทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทรงทราบ พระราชาเห็นความตั้งใจของพระเถระที่อยากจะช่วยเหลือยมมารดา จึงมีจิตศรัทธารับสั่ง เรียกอมาตย์ผู้สำเร็จราชการมาเข้าเฝ้า ทรงบัญชาให้สร้างกุฏิสีหลัง เมื่อสร้างกุฏิเสร็จแล้ว พระองค์ก็ให้เตรียมพิธีการทั้งหมด ตั้งแต่จัดแจงข้าวน้ำ และผ้าไตรจีวรเป็นต้น พร้อมทั้งเครื่องบริขารทุกอย่าง ที่สมควรแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วมอบถวายสิ่งของเหล่านั้น แด่พระสารีบุตร เมื่อพระเถระได้ถวายกุฏิที่พักสงฆ์พร้อมด้วยไทยธรรมจากพระราชาทุกอย่างแล้ว ก็ได้ถวายสิ่งของทั้งหมดแด่ภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วได้อุทิศบุญแก่นางเปรตผู้เป็นมารดา ฝ่ายเปรตผู้เป็นมารดานั้น เมื่อได้อนุโมทนาส่วนกุศลที่อดีตลูกชายอุทิศไปให้แล้ว ก็ไปบังเกิดในเทวโลก พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง ในคืนวันต่อมา ก็เข้ามาไหว้พระมหาโมคคัลลานะเถระ พระเถระได้สอบถามนางเปรต ซึ่งบัดนี้กลายเป็นเทพธิดาไปแล้ว ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีวรรณะงดงามยิ่งนัก ส่องไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่ดุจดาว ประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้ เพราะกรรมอะไร อิฐผลย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ เพราะกรรมอะไร และโภคะทุกอย่าง อันเป็นที่พอใจ บังเกิดขึ้นกับท่าน เพราะกรรมอะไร ดูก่อนเทพธิดา เมื่อท่านเป็นมนุษย์ ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสว ไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เพราะบุญกรรมอะไร เทพธิดาได้เล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด ให้พระเถระฟังว่า นางเคยเป็นเปรตผู้หิวโหยมาก่อน แต่ตอนนี้เป็นผู้ที่มีความสุข ความบันเทิงในโลกสวรรค์ เพราะการให้ทานของพระสารีบุตร และที่มาครั้งนี้ก็เพื่อจะไหว้พระสารีบุตร ผู้เป็นนักปราชญ์ ผู้มีความกรุณาต่อสัตว์โลก พระมหาโมคคัลลานะเถระได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระบรมศาสดา จากนั้นพุทธองค์ทรงนำเรื่องนั้นมาตรัสเล่าให้มหาชนได้รับฟัง แล้วทรงแนะนำให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้เห็นทุกข์ เห็นโทษของการไม่ให้ทาน ทำให้มหาชนรักในการสั่งสมบุญ และได้บรรลุธรรมกันมากมายนับไม่ถ้วน จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า ความตระหนี่เป็นภายในวัฏฏะที่ส่งผลให้คนคนนั้น จากที่เคยเป็นอยู่อย่างสบาย ต้องไปรับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสในอบายภูมิ ในอัตภาพของเปรต เป็นเวลายาวนาน ถ้าหากพระสารีบุตรไม่ได้ช่วยเอาไว้ โอกาสที่จะต้องเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อน ก็ยาวนานออกไปอีก เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในการสั่งสมบุญ ชีวิตหลังความตายเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ อีกทั้งเรายังต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าก้าวพลาดแม้แต่นิดเดียว นั่นหมายถึงโอกาสที่ต้องพลัดไปตกในอบายภูมิ ไปเสวยทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น ถ้าละโลกไปแล้ว หวังจะไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ ต้องหมั่นสั่งสมบุญด้วยตัวเอง ถึงจะภาคภูมิใจว่าเราได้ทำความดีแล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้ หรือต้องมารอคอยการอุทิศส่วนกุศลให้ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ควรทำความดีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะสุดท้ายไม่มีใครที่จะช่วยเหลือตัวเรานอกจากตัวเราเอง เพราะชีวิตของเราไม่ได้จบอยู่ที่แค่ความตาย ชีวิตหลังความตายนั้น เป็นสิ่งที่ยาวนาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ประสบเจอ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ดังนั้นขอให้ทุกท่านทำแต่บุญกุศล สร้างแต่ความดี แล้วชีวิตเราก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ